จากสถานการณ์โลกในปัจจุบันต้องยอมรับว่าโลกไร้พรมแดน เพราะเป็นยุคของการเรียนรู้และนวัตกรรม การก้าวทันการเปลี่ยนแปลงถือเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญยิ่ง เพราะเมื่อไหร่ที่เราหยุดอยู่กับที่เราจะล้าหลังในสังคมแห่งการเรียนรู้ และนวัตกรรมทันที จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนบ้านเกาะทองสม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ได้นำหลักการแนวคิด OTTAWA ซึ่งเป็นหลักเกี่ยวกับสุขภาพ ในการพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจสังคมและสติปัญญา มาปรับและประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในอันที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้เกี่ยวกับทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงภายใต้ ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดนโยบายสาธารณะเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายโดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ มีทักษะในการทำงาน ทักษะชีวิต ครอบคลุมสองเงื่อนไข สามห่วง และสี่มิติ ผ่านการดำเนินงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกิจกรรมสำคัญได้แก่ การปลูกผักกลางมุ้ง ผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การเพาะเห็ด และการเลี้ยงไก่ไข่ องค์ประกอบนี้จะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะทางสังคม องค์ประกอบที่สอง การสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการดำเนินงานภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือสถานศึกษาพอเพียง มีการสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมทางกายภาพของโรงเรียนแบบพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนมีความตระหนัก และนำไปสู่การปฏิบัติทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน องค์ประกอบที่สาม การสร้างความเข้มแข็งของสถานศึกษา โรงเรียนมีการระดมความคิดเห็น และประสานความร่วมมือจากบุคลากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโอกาสต่างๆ ของแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน องค์ประกอบที่ สี่ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล ซึ่งเป็นทักษะที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน มีทักษะการเรียนรู้ การสื่อสาร ทักษะการทำงาน ทักษะทางสังคม และทักษะชีวิต รวมถึงการส่งเสริมให้นักเรียนแกนนำมีบทบาทในการเป็นผู้นำที่ดี องค์ประกอบที่ ห้า ระบบการให้บริการที่มีคุณภาพ โรงเรียนมีการให้บริการสื่อเทคโนโลยี และการเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลาย แก่ผู้เรียนอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง จากการดำเนินงานภายใต้หลักการแนวคิด OTTAWA มาใช้ในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีลักษณะที่สำคัญ สาม ประการ คือ ผู้เรียนมีทักษะ ผู้เรียนมีความรู้ และมีคุณลักษณะตามที่สังคมต้องการ สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ ขอบคุณและสวัสดีครับ